คอนโดสุดแปลกที่ทำเราเฮ้ยหลายรอบมาก คือวันเนี้ยจะพาลูกค้ามาดูคอนโด จอดรถเสร็จก็เดินเข้าตึกปกติ เฮ้ย มันใช่ปะเนี่ย มีแต่ออฟฟิศเต็มไปหมด แล้วนั่นอะไรวะนะคลินิกทันตกรรม กูว่าไม่ใช่แล้ว จะพาลูกค้ามาดูห้องนะไม่ได้จะมาขูดหินปูน หาทางเข้าอยู่นานก็จะเจอ โล่งใจได้แป๊บเดียว ก็ห้องมันอยู่ชั้น สิบเอ็ด ใช่ปะพอกดลิฟต์ เฮ้ย เลข สิบเอ็ด ไม่มี เอาละกูทีนี้ เอาไงดีวะ เอาที่มันใกล้เคียงนี่แหละ ชั้น สิบสองละกัน เอาวะ เปิดมาเจอแต่กระจกตู้จดหมาย เฮ้ย และนั่นอะไร ประตูหนีไฟ ห้องอยู่ไหนวะเนี่ย ลูกค้าก็มาจะถึง ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป มาซ่อนอยู่นี่เอง ไอเราก็เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหาห้องอยู่นานทำไมเลขหน้าห้องมันไม่ตรงวะ เราก็ตังหงิดตังหงิดแหละ เดินไปดูหน้าลิฟต์คนละตึก ห้องอยู่ตึก A กูมายังไงตึก B เนี่ย รีบเลย ลูกค้าถึงแล้วมั้ง พอเดินเข้ามา เฮ้ย ไหนบอกห้องนี้ ห้าสิบสอง ตารางเมตร แล้วประตูเข้าห้องทำไมมันติดกันขนาดนั้นน่ะ ว่าเข้าไปพื้นที่เท่าแมวดิ้นตายแล้วมั้ง และถ้าห้องเล็กนี่โดนเทแน่นอน ก็บอกลูกค้าไว้ว่าจะพามาดูห้องใหญ่ พอเปิดเข้าไปปุ๊บทำไมมันเป็นแปลนยาวแบบนี้เหมือนเดินเข้าถ้ำเลย แต่พอถึงห้องนอนนะ โอ้แม่เจ้า กว้างจริง และมีระเบียงในห้องนอนด้วยนะ หันไปเห็นประตูแต่งตัว บอกเลย ห้องนี้ถ้าใครมีลูกทำเป็นห้องนอนเล็กได้เลยนะเนี่ย พอดูเสร็จก็เปิดแอร์ในห้องรอลูกค้า ตื่นเต้นจนหิว เมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรมาด้วย เลยลงมาซื้อข้าวร้านอาหารตามสั่ง เจอป้ายบอกไม่ขายอาหารตามสั่งวันนี้ กูละงง ถามพ่อค้าบอกวันนี้วันหยุดเขามี food truck มาขาย วันนี้ก็เลยงดอาหารตามสั่ง และนี่ยังไม่รวมพาลูกค้าไปหลงชั้นส่วนกลางนะก็มันด้านเข้าได้ทั้งสองตึก ทั้งตึก A ตึก B เลย สรุปและเป็นโครงการที่กูเฮ้ยสุดจริงๆ ไหนใครเจออะไรแปลกๆในคอนโดบ้างมาบอกหน่อย